มาอีกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ ทุกๆ คนเด้อ จะมาเล่าประวัติอะไรให้ฟัง <coughs> สมัยยังเป็นอายุ 18 19 นี่แหละจ้ะ เข้ากรุงเทพใหม่ๆ แล้วมาเป็นคุณอีแจ๋วค่ะ ใครเคยไปทำงานเป็นคุณอีแจ๋วมั่งเอ่ยพี่น้อง แล้วแต่เนาะ แต่ละคนดำเนินชีวิตด้วยการหางานหาการทำไม่เหมือนกันอยู่แล้ว ครั้งแรกและก็ครั้งสุดท้ายของแม่ทองอิมจ้ะ ออกจากโรงเรียนมาใหม่ๆ ก็อายุ 18 ปี เข้ากรุงเทพ ในหมู่บ้านมาอยู่กันสองคนกับเพื่อน อยู่บ้านเดียวกันค่ะ เราก็เลยมาอยู่กรุงเทพก็เลยไม่รู้ ขี้เกียจตั้งชื่อจริงนะจ๊ะ ก็เลยตั้งชื่อกัน ฉายากันว่า ดาวกับเดือนจ้ะ เราก็มา คนหนึ่งก็มาทำงานบ้าน คนหนึ่งก็มาเลี้ยงเด็ก ก็มาอยู่แถวๆ สาทรนี่แหละจ้ะ สองคน แม่ทองอิมก็เลี้ยงเด็ก เพื่อนก็ทำงานบ้าน ไปมาไปมาก็เลยช่วยกันทำทั้งหมดเลย ทั้งงานบ้านทั้งเลี้ยงน้องเลยจ้ะ ไปอยู่ก็ไม่ได้มีความสุขละพี่น้องเอ้ย โดนเขาเอาเปรียบ กดขี่เราสารพัด ให้เราใช้งาน พูดง่ายไม่ใช่คนไทย เป็นคนจีนนะคะ พูดไทยไม่ชัดเลยค่ะ เขาก็เป็นหน้าตาเขานี่ โอ้โห ว่าแม่ทองอิมขี้เหร่แล้วนะ เขายิ่งกว่าเราอีก โอ้โห พูดง่ายหน้าเขาเนี่ย เหมือนคนเป็นสิวนะคะ คนเป็นสิวหัวช้างนะ ทีนี้เขาบีบเขาอะไรนี่ก็เลย ทีนี้มันเป็นแบบรูน่ะ ทั้งหน้าเขาเลยค่ะ หน้าเป็นรูหมดเลยอะ เหมือนรูปูเลยจ้ะพี่น้อง แต่เขากับแฟนเขา แต่แฟนเขาน่ะเป็นคนไทย เขาก็ไม่ค่อยยุ่งอะไรหรอก เขามีหน้าที่ทำงาน เขาทำงาน เขาจัดการให้แม่เขา แม่เขาเป็นคนดูแลพวกเราทำงาน พวกเราทำงาน โอ้ย พวกเราก็ทำงานด้วยความอึดอัด ไม่ได้มีความสุขเลยค่ะ นางเป็นคนคอยจ้องคอยจับผิดทุกวิธีก้าวเลยค่ะ เหมือนในละครเลยพี่น้องเอ๋ย เหมือนในละครนั่นแหละ เขาเห็นเราเป็นคนบ้านนอก ต่างจังหวัด เขาก็กดขี่เราสารพัด ทีนี้ มีอยู่วันหนึ่ง แม่ทองอิมก็โชคร้าย ปกติจะเป็นของหน้าที่ของดาว คนเพื่อนอีกคนที่ชื่อดาว เป็นหน้าที่ของเขา เขาซักผ้า แม่ทองอิมก็จะซักเสื้อผ้าเด็ก ของลูกสาวเขาของเด็ก วันนั้นก็เลยสลับกัน ให้แม่ทองอิมซักเสื้อผ้าผู้ใหญ่ โอ้ยพี่น้องเอ๋ยรู้ไหมว่าแม่ทองอิมเจออะไร นี่เลยผู้ดี เขาทำกันแบบนี้เลย คนมีการศึกษาเขาทำกันแบบนี้เหรอคะ ทำตัวทุเรศยิ่งกว่าคนไม่มีการศึกษาอีกค่ะ พวกเราเป็นคนต่างจังหวัดเป็นคนบ้านนอกคอกนา แม่ทองว่าไม่มีใครทำแบบนี้หรอก แต่แม่ทองเจอมาแล้วค่ะ เจอมาแล้ว พี่น้องคงจะแปลกใจใช่ไหมว่าแม่ทองเจออะไรมา วันนั้นก็เลยสลับกันให้แม่ทองอิมซักผ้า พี่น้องเอ๋ยซักเสื้อผ้าก็กะละมังเป็นสิบสิบกะละมังนะให้แยก จะไม่ให้รวมกันเลยจ้ะพี่น้อง แม่ทองอิมก็เลยซักผ้าก็เลยแยกจับแยกจับแยกกะละมังเป็นสิบสิบเนาะทีนี้เราก็ เปิดน้ำใส่กะว่าจะแช่ผ้าใส่สักประมาณ10 นาทีหรือ3หรือครึ่งชั่วโมงนี่แหละไว้ให้มันซักง่ายๆแน่ รู้ไหมว่าแม่ทองอิมเจออะไรก็จับแยกๆปุ๊บเปิดน้ำใส่แค่นั้นแหละแม่ทองอิมผงะเลยค่ะ ผงะไอ้กะละมังเสื้อผ้าตัวนั้น พี่น้องรู้ไหมว่าอะไร ประจำเดือนค่ะประจำเดือนอีผู้ดีนั่นน่ะอีผู้ดีค่ะ แดงทั้งกะละมังเลยค่ะแดงเลยค่ะ ทีนี้แม่ทองอิมก็เลย เทเลยจับกะละมังเททั้งเสื้อผ้าทั้งกะละมังเลยค่ะ แม่ทองอิมก็เลย เอาสายยางฉีด แล้วก็เอาตีนขึ้นเหยียบ ขยำขยำขยำบนเสื้อผ้านั่นแหละ ให้เลือดมันออกให้หมด แค่นั้นเลยพี่น้องเอ๋ย อีคุณนายตีนแดงนั่นน่ะอีผู้ดีสแรกขาดนั่นแหละ แต่แบบนี้สำหรับแม่ทองอิมนะแม่ทองอิมไม่ได้เรียกว่าอีคุณนายผู้ดีหรอก ไม่ได้มีการศึกษาหรอกคนแบบเนี้ยจริง นางกรีดมาจากดาดจากข้างบนเลยค่ะจากชั้น2เลยค่ะ กรีดมา ด่าแม่ทองอิมเลยนะบอกเธอซักเสื้อผ้าเธอเอาตีนไปขยำแบบนี้เลยเหรอ เขาตะโกนมาเลยนะจนแม่ทองอิมกับเพื่อนก็สะดุ้งกันเนาะ แม่ทองอิมก็เลยบอกอ้าวคุณนาย เสื้อผ้ามันมีเลือด ถ้าหนูไม่ใช้ตีนขยำจะให้หนูใช้มือหนูขยำเหรอคะ หนูทำไม่ได้หรอกค่ะ ถึงหนูไม่มีการศึกษา แต่หนูก็ไม่ทำแบบนี้ หรือว่าคุณนายจะมาทำเอง หนูทำไม่ได้หรอกอะ ถ้าหนูไม่ใช้ตีนหนูขยำก่อน ฉีดให้เลือดมันออกไป หนูก็ขยะแขยงเหมือนกัน แม่ทองอิมก็เลยพูดอย่างนี้ เขาก็ด่าแม่ทองอิมมา เขาก็ว่ารู้ไงบอก มึงมีมันเป็นหน้าที่ของมึง หน้าที่ของเธอ ของมึง เขาก็จะพูดแบบคนจีน หน้าที่ของลือ ลือก็ทำไปดิ ลือจะทำยังไงอ่ะก็นี่แหละลือก็หน้าที่ของฉัน ฉันก็ทำยังไงก็ทำก็นี่แหละฉันถึงเอาตีนเหยียบไง ขยำขยำให้เลือดมันออกไง แค่นั้นแหละเขาก็หาว่าแม่ เถียงเขา ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง โอ้ย คนแบบนี้ไม่จำเป็นต้องที่ต่ำที่สูงหรอกพี่น้องแม่นบอ เขาบอกว่าแม่ทองเถียงเขาไม่รู้จักผู้หลักผู้ใหญ่ เป็นเด็กเป็นเล็กไปเถียงผู้ใหญ่ แม่ทอง ก็เลยบอกว่า โอ๊ยฉันไม่สนหรอกในเมื่อฉันไม่ผิด ในเมื่อคุณมีการศึกษาทำไมคุณทำตัวอย่างนี้ คุณเป็นประจำเดือน จนท่วมอย่างเงี้ย จนอุ้ยพี่น้องเอ๋ยเหมือนคนตกเลือดแดงเต็มกะละมังเลยอะ ขนาดฉีดขยำตั้งนาน ก็ไม่ออกอย่างว่าเนาะ พูดไปก็เหมือนโกหกแล้วเนาะพี่น้อง พี่น้องไม่เห็นเนาะ ถ้าไม่โดนกับตัวเองนี่ไม่มีใคร จริง ก็เลยเถียงเขาก็บอกว่า มึงนะเถียงเถียงเถียงไม่รู้จักผู้หลักผู้ใหญ่ เป็นเด็กเป็นเด็กเอ้าฉันไม่ผิด ในเมื่อคุณนายมีการศึกษาแล้วทำไมคุณนายทำตัวอย่างนี้ล่ะคะ หรือว่าคุณนายจะเข้าห้องน้ำทำธุระส่วนตัว แม่ทองก็เลยพูดว่าตรงนี้ทำธุระส่วนตัว หรือว่าแม่คุณนายจะให้ดิฉันไปล้างหีล้างตูดให้ด้วยล่ะคะ แม่ทองก็เลยเถียงเขาอย่างนี้ไง นี่แหละเขาว่าแม่ทองเถียงเขาไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง งั้นเขาบอก มึงนะเถียงเถียงไม่รู้จักเลือกก็เอาเลือกโอ้มึงไม่ต้องไล่กูหรอก กูก็ไม่อยู่ แม่ทองก็อยู่เถียงเขาวันนั้น ออกวันนั้นเลยแม่ทองไม่สน รู้ไหมแม่ทองก็เลย เขาก็เลย ทีนี้แม่ทองก็โง่ไปอย่าง ทนซักเสื้อผ้านั้นจนเสร็จไอ้เสื้อผ้าเลือดนั่นน่ะ ซักเสร็จข้าวปลาก็ไม่ได้กินนะแม่ทองก็เถียงเขาเขาก็ลงมาเขากะว่าจะมา ตบแม่ทองละมั้งแต่กะว่าจะมาดึงหัวดึงผมแม่ทองก็เลยหยุด คุณลองทำฉันสิ ฉันโทรบอกพี่สาวฉันโทรแจ้งตำรวจเลย เพื่อนของแม่ทองก็ยืนสั่นงึกๆทีนี้ ก็เถียงแม่ทองก็ขึ้นไปเก็บเสื้อผ้าบอกกูก็ไม่อยู่หรอก มึงจ่ายเงินเดือนกูมาเลย กูไม่จ่ายหรอกกูไม่จ่ายเออถ้ามึงไม่จ่ายแม่ทองก็ยกมือสาธุงั้นกูทำบุญให้มึงให้ทานมึงกันแล้วกันแม่ทองก็เลยว่างี้ เถียงเขาแม่ทองก็เลยจิ้งเถียงเขาเสร็จแม่ทองเก็บเสื้อผ้าออก วันนั้นเลยกลับบ้านก็เลยถามเพื่อน อีดาวมึงจะไปกับกูไหม ดาวนั้นก็ ไม่กล้ายืนสั่นงึกๆก็บอกกูยังไม่ไปหรอกเอองั้นมึงก็อยู่ให้เขาโขกให้เขาสับไปเถอะกูไม่อยู่หรอกแม่ทองก็เลยว่างี้ ก่อนที่จะไปแม่ทองก็ร้ายเหมือนกัน รู้ไหมพี่น้องเอ้ยว่าแม่ทองไปทำอะไร เพื่อนก็ไปขัดห้องน้ำแม่ทองก็ปวดท้องพอดีไม่รู้จะไปตรงไหน ที่จริงแม่ทองก็ตั้งใจด้วยแหละไอ้ประตูเขาเลื่อนใช่ไหม แบบผู้ดีในกรุงเทพเขาก็เลื่อนไปเลื่อนมาก็มีต้นฝรั่ง กิมจิด้วยจ้ะอยู่ข้างๆต้นลูกใหญ่เบิ่มดกเลย แม่ทองก็ปล่อยตรงนั้นแหละ ใต้ต้นฝรั่งนั่นแหละ ปล่อยทุกตรงนั้นเลยจ้ะกองใหญ่เบิ่มขอโทษทีเด้อใครกำลังกินข้าวขอโทษทีเด้อจ้ะเด้อ โอ้ยแม่ทองนี่แม่ทองถ่ายเสร็จแม่ทองก็ โบกมือ bye bye แล้วบอก bye bye อีคุณนายตีนแดงกูไม่อยู่หรอกก็เลย แม่ทองก็เลย ออกจากบ้านนั้นไปก็เลยไปหา โทรหาพี่สาวบอกอยู่บ้านไหมพี่สาว บอกว่าอยู่ทำไมไม่โอ้ก็เลยไปเล่าเรื่องอย่างนี้นะให้พี่สาวฟังพี่สาวบอกว่าแล้วไอ้ดาวมันไม่ออกไอ้ดาวมันไม่ออกมันกลัว ทีนี้ เพื่อนก็เลยทนอยู่จนสิ้นเดือนแหละเพื่อนก็บอกโอ้ยเธอรู้ไหมเธอออกนะเขาเอาประจบประแจงเอาใจกูทุกอย่างเลย เออ ก็มันไม่มีใครทำแล้วมันทำเองไม่ได้ไงมันก็เหลือมึงคนเดียวมันก็ต้องประจบประแจงมึงนะสิเอาใจมึงนะสิ สุดท้ายเพื่อนก็ทนอยู่ได้ เพื่อนก็อยู่ได้ไม่นานเหมือนกันนะเพื่อนก็ออก <laughs> เพื่อนก็ออกมาเหมือนกัน ก็บอกแล้วเป็นไงประจบประแจงมึงสุดท้าย มึงก็อยู่ไม่ได้เออ เพื่อนก็เลยออกมาพอออกมาเพื่อนก็เลยเล่าให้ฟังโอ๊ยใหม่ๆมึงเอ้ยมันประจบประแจงมันเอาอกเอาใจฉันทุกอย่าง พอเข้าเดือนที่สองเราแม่ทองอยู่ยังไม่ถึงเดือนเลยนะ ช่วงนั้น พอเดือนที่สองเพื่อนก็ทนไม่ได้เพื่อนก็ มีปัญหาเหมือนกันร้องห่มร้องไห้แต่เพื่อนช่วงนั้นน่ะเพื่อนไม่ค่อยกล้าเหมือนแม่ทองแม่ทองนี้ แม่ทองไม่ผิดแม่ทองไม่ง้อคนนะแม่ทองไม่ยอมคนนะถ้าแม่ทองไม่ผิดจริง แม่ทองก็เลย นี่ในใจตัวเองบอกกูจะไม่ไปเป็นคนใช้อีกเลยตั้งแต่นั้นมาจน ใครจะให้กูเงินเดือนแพงแค่ไหนกูก็ไม่เอากูก็ไม่ทำให้กูไปเป็นขี้ข้าคนเป็นแม่บ้านอย่างนั้นกูไม่เอาอีกแล้วสู้ไปทำงานก่อสร้างดีกว่า โอ้ย ทำงานก่อสร้างอย่างอิสระ สบายใจกว่าแม่นบ่พี่น้อง โอ้ย แม่ทองก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนเด้อจ้าเด้อ สวัสดีจ้า